สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาอยู่สวนบ่าวเฮงครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าบ่าวเฮงเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ข้างหลังบ้านครับ ไป นี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นบ้านสวนครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง ครับพี่น้องโอ้ หุ่นสระน้ำเพิ่นไอ้กังหันอันนี้ปั่น ตัวหย่อนแสงตัวนี้ อ้าถู อันนี้บ่อเลี้ยงปลาเพิ่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เฮ็ดหยังอยู่ทางนี้ อู้ นี่หลังบ้านแดดส่อง ต้องติดอันนี้ครับนี่ ไอ้บ่าวเฮงโอ้ยเฮ็ดอีหยังเนี่ย
หลายกันต้น
เฮ็ดอีหยังนี่
ขังไก่
องขังเจ้าของ
สิขังเจ้าของ
ครับ
โอ้ย สิเลี้ยงไก่ให้เสร็จหยังนี่
กระชังปลานิล
โอ้กระชังปลานิล
แม่น
คือเฮ็ดแนวนี้เนาะ
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่คือไผล่ะบ่เฮงคนบ่คือไผ
เอาแล้วเจ้าสิออกจังไดบัดทีนี้
ก็มุดเขามาจากนั่นข้างล่างกันแม่น
เราออกได้ปวงตัว
ใส่ มุดเขานี้
เออมุดเออ
เขาได้อยู่นะ
บ่ได้
ต้องถอดเกิบนำบ่
ถอดที่หลังมันจะสกปรก
อุ้ย
เขารุ่นแล้ว
เดี๋ยวปลานิลเป็นโลวะ
โอ้ เอาแล้วถ้ายิบแล้วสิออกจังไดล่ะ
ฮะ
ออกฟองขาด
ถ้ายิบแล้วสิออกจังได
บ่ทันแล้วกกระโดดขึ้นเรื่องวะขึ้นขึ้น
บ่ โอ้ คือเฮ็ดมาตรฐานแท้ มาตรฐานอีหลี
มาตรฐานโลกเนาะ
ย้อนว่ามีประสบการณ์เอาผาแยงกันล่ะคือจังได้เรียนรู้จังได้เฮ็ดนะ
บ่
เออ
จับปลาคอมันรุดเข้าไปน่ะ
มันสิลุกเว้ยว่าเขากระโดดเขาเก่าแล้ว
แต่ฉันบ่มีประสบการณ์ไม่หยังคือคือบ่เฮ็ดเพราะว่าปล่อยปลานิลหมื่นโตก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะ
นี่นะ
เออปล่อยปลานิลเพราะว่าสั่งปลานิลเขาไว้อยู่หมื่นโตปลานิล
จากพัฒนาเป็นเป็น
คือมาลง
แล้ว
หมื่นแล้วเด้อบัดเทื่อนี้
คือเฮ็ดลึกแท้
แต่ก่อนเป็นพันเนาะ
มันก็บ่เหลือตัวนี้มันเก็บเม็ด เม็ดแปดสิบเม็ดห้าสิบเอง
บ่ถ้าตัวนี้ปลาคอเขาได้อีกต้องแสดงเป็นตะข่ายเล็กแน่นอน
ผมว่าอยู่เลย
เวลาเวลาเฮาใส่หูหันลงไปเวลามีฝุ่นมีหยังลงไปมันสิมันมันสิหลอดไปตามนี้นะ
โอ้
อืมมันสิระบายกว่า
มันจะบ่ไปตัน
โอ้สิระบายกว่า
อากาศกว่า บ่คือผาแยงเพราะว่าผาแยงอันเก่าที่ผมใส่กระสังกันผมปล่อยปลารุ่นสองแล้วก็ปลา
บ่
เฮ็ดให้ปลาสุขภาพดีนำบ่
ตัวใหญ่ข้างๆมันมาแหดจับข้างๆจนแยงเป็นหูออกกับปลาก็ออกนะหมด
บ่
ครับ
โอ
ก็เลยว่า
้
ก็เลยว่าประสบการณ์ที่มันเรียนหูผ่านมาครับจังได้มาเฮ็ดนี่แหละครับ
บ่
บ่มีครูสอนบ่มีไผบอกหรอกครับคือว่าเรียนรู้เฮ็ดเองครับผมพี่น้อง
แม่นอยู่
นี่แหละครับบ่าวเฮงครับ
โอ้อะจังว่าแหละเนาะ
ครับ
สมองสมองยังดีอยู่เนาะ
หายใจบ่ออก
โอ้นี่ยิบ ข้างล่างนี่เป็น พี วี ซี บ่นี่
ครับผมเฮ็ดคอ
แล้วก็ยิบยิบจังซี่
เย็บเย็บเฮ็ดคือง่าง่าเอียน
อันนี้ฝีมือบ่ยองยิบบ่นี่
ให้บ่าวแห้งเย็บ
พี่บอก
บ่เออ
ผมเย็บงามกว่านี้
บ่ อ๋อนี่เหลือฝั่งนี้บ่ทันยิบบ่ทันแล้ว
ท่านเฮ็ดจังว่าแล้ว
ตอนแรกว่าผมสิอัดไว้สี่มุมนะเพิ่นว่าเพิ่นย่านเพิ่นออกบ่ได้ ก็ต้องไปตัด
มื่น มื่นเอามาซอยลงซอยเด้อยันแล้วมื่น
เออเดี๋ยวมื้ออื่นอื่นมือแล้วลง
จบ
แน่ฟังนี่ดิ
ท่านได้เฮ็ด
บ่ โอ้
ก็คือว่าที่เฮ็ดเฮ็ดโค้งเฮ็ดโค้งสินะเพราะว่า
มาตรฐานมาตรฐาน
นี่
ไอ้ตัวนี้เวลามันเวลามันมันสิสิสิตึงไว้นะตึงไว้มันบ่ให้มันจมมันยัง
โอ้ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเสือกดึงไว้
ครับเพราะว่าทอพี วี ซี สี่หุ่นตัวนี้ก็สิเจาะก็สิเจาะอยู่เจาะให้น้ำเขานะเป็นหู
กันแอนกันแอน
เจาะให้น้ำเป็นหู
กันแต่แยกกันล่างมันอ่า
เอาเจาะ คือเจาะให้น้ำมันเข้านะมันสิได้หนักลงแม่นบ่
ครับเพราะว่ามีตัวยึดตัวนี้อยู่นะ
บ่
เพราะว่ามีตัวฐานยึดตัวนี้เสือกยึดนะเสือกยึด ครับมันก็บ่มีหยังไอเดียเฮ็ด คือใส่ไอเดียเฮ็ดเอาเอง
ไป
แล้ว
บ่มีวิชาความรู้ดอกบ่ได้มีแนมแบบมาจากไผเฮ็ดเองของ
สิเจาะเจาะข้างบนบกขึ้นไปเจาะในน้ำนี่
ก็เฮ็ดแล้วค่อยเจาะทีหลังค่อยเก็บงานทีหลัง
ไป
ว่าเธอลงไปเจาะในน้ำตัว
โดดที่แท้โดดที่แท้แดง
ไปเงาตัวทีหลังเนาะไม่เป็นไรเงาตัวมันเหลือ
มันก็มัดต่อแล้วเนาะ
พอดีสามโมงมาสอดซอยนะพอดีแล้วมันสิแล้วซอยกัน
เออเอา
มามาคุยกันเนาะ
มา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 พอแล้ว
ใส่เข็มเจาะหยังสดล่ะ
เคยบ่ท่ายครับเนี่ย
ต้นต้นนี้เขาเขาเรียกขาดได้ป่ะเนี่ย ผมมีภาษาเขาไหม
ฮะ
เรียกขาดได้ป่ะ
เฮ้ย
นี่ เรื่องดีไหม
โอ้
เอาล่ะพวกเขาละคุณ
เฮ้ยแดง
บอกวิธีเฮ็ด
สิพาไปงมหอยมันบ่เนี่ย
เออ
นี่ครับบ่าวเฮง
น้ำกำลังตื่นมาต้องลงเลยไหมเอามือเศร้าๆเอาไหม
มื้อนี้
โอ้เฮ็ดแล้วก่อนค่อยไปงม
ครับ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 
มื้อนี้ได้บ่าวหยองมาซอยเบิดมื้อครับพอดีผมก็สั่งโม่เลิกงานเลยได้นี่
อย่างตัวนี้ที่เนาะ
โอ้ย
มาซอยจับ
จับไอ้มาย้องเอาขึ้นนี่ก่อนพอดีพอดีเลยพอดีเนาะ
ครับครับครับ เดี๋ยวเด้อฮะ
ล่างวะ
ต้องมัดข้างล่างก่อนบ่
ให้เก็บบันไดใส่อันสัน
อันสั่นอยู่ในถุงเลย เอาขึ้นนี่ก่อน
โอ้
เดี๋ยวให้มาย้องเอาตัวนี้ก่อนเอาข้อเอาข้อแป๊บตัวนี้
อันนี้มันใส่ได้เท่าไหร่ใส่เป็นหมื่นเลยนะนี่
ฮะ
มันบ่เฮง
ใส่
หมื่นตัวเขา
ว่าเอาปลาเอา
บอสตัวนี้
ว่า
เอาปลาใส่หมื่นโตเลยนะ
มาย้องเจ้าวัดขยับตัวนี้ก่อนแล้วค่อยสิมัดนี่ค่อยสิ
อันนี้
เออ
ตลับเมตรมาตรฐานเพิ่นด้วยเนี่ย
เออ
เอา
อ่าส้นส้นตัวนั้นครับ
อืม
ระดับเสือกเขาว่า
โอ้
เสือกอยู่นี้อ้าวปล่อยไปเลย ผมก็สิมัด
โอ้
จังสี่นะ
อืมจับระดับ
มัดที่คอตรงนี้
ก็หยุดคือเขาเวลาลงหนัก
อืมโซ่
มันเดี๋ยวแต่ว่าเฮาก็
เออไปยังคือมันคือ
เฮ็ดให้ตัวนี้มันลอยขึ้นมันมันมัดง่ายนะ
เออ สามโมงจะไปสอดทุนหน้าวันนี้บอกวิธีสอด
ต่อไปเลย
เห็นไหม
เอ้า
อันนี้ไหม เอา
ไปไป
เดี๋ยวเอาที่มันใส่ตัวตัวยาวเลย คือเป็น
เอาห่างๆไปก่อนเดี๋ยวไอ้ทีทีเดี๋ยวผมไล่เก็บให้
เออ จะสอดสอดเข้ามาสิไหมเอา
เดี๋ยวผมไล่ เก็บ
เออ
รายละเอียดให้
เออโอเคละเออไปเออสอดไม่เรื่อยก็สิสอดไปค่อยมัดค่อยดึงมาเออมันมันมันก่อน
ผมว่า
บอกไปยังเออได้เลยไปเก็บ
เป็นบทนัดสวดจังซี่
แน่นวะแน่นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ สอดก่อนเอาก่อน
บอกได้ครับ
ออกบ่ได้แล้วทีนี้
ตัดออก
ตัดออกอ้าวเสียจอย
เอาบ่ไปยังไหมเอาได้จักได้จัก
เสียจอยห้าบาท
ดึงเลยดึงเลยดึงดึงเขาเลยดึงไหนเลย โอเคเออ
ก็ไหนของมันเหรอ
มาทางจะมาทางบางย้อนมาสอดไปอันนึงก็มาสอดเล็กเจ็ดมา
อ่า
แต่ว่าดึงตัวนี้ไหม
บ่
ดึงตัวนี้ไหมมันหยุดไหม เออสั่นได้ไหม
เออนี่มันโค้งใส่กัน
คิดคิดแน่เฮ้ย
เออ
เออ
เดี๋ยว
ครับครับนี้เออ
ก็จะบอกตะโบดอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสองนอก
เอออ่าไป
นอกอันนี้ก็ตีละจังมันสิได้เก็บไง
เออ
นี่ไง
เอา
นี่
ไล่ไล่ให้มันเรียบเรียบมากไปสิโค้งโค้งมา
ต้องไล่ไล่แต่ละอันเลยเออ
ไล่มันเรียบ
ไล่ไล่มาแล้วไอ้
ๆโอ้เฮ็ดแบบมาตรฐานเลยครับนี่อ๋อ
คนคนมาตรฐานครับ
อ่า
คนมาตรฐาน
สองตบ
บ่าวเฮงว่าคนมาตรฐานเพิ่นว่า
ครับนี่เอาเลย
โค้งแบบมันมันเงานะ
มันนี่
อืม
กลางคือกลางก็ตัวนี้เลย ต่อได้ สองทบเลยสองพันเลย
แม่นบ่เยอะบ่ยอง
อะไรครับ
แม่นอยู่บ่
อีกขึ้นวิ่งทาง
เจ็ดหา
เอามา มัดบ่ได้อีกว่าทีนี้นั่นสูงกว่า เอา
อ๋อมันในว่านอนมอง
ไอ้แต่ก็ไม่ไอ้แต่
ครับเบิ่ง
เสียเสียเสียเรียกว่าเสีย
นี่นะครับกระชังปลาแบบใหม่เพิ่น กระชังปลาแบบใหม่ของบ่าวเฮงครับนี่
อ่า
โอ้ มาตรฐานอีหลีเลยเดี๋ยวเบิ่งมุมใกล้ๆเบิ่ง
มาตรฐานปลาหนึ่งหมื่นตัว
โอ้นี่ สิเป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้เป็นอนุบาลปลาหนึ่งหมื่นตัวลูกป้าลูกป้าเนาะ
อนุบาลหนึ่งหมื่นโตบ่นี่
ครับผม
อนุบาลปลาอนุบาลปลาหน่อยครับนี่
กระช่าง กระชังอนุบาลลูกป้าก่อนวะหนึ่งหมื่นตัว
โอ้
เพิ่นก็เลยเฮ็ดไงนะ เฮ็ดบ่คือไผก่อนวะ
โอ้เห็ดบ่คือไผเลย
ปลามันก็สิใหญ่บ่คือไผแหละ
อืม
ปตาบอด
ปลาตาบอด
ปลาบ่
หลา
ดีนะมันบ่หยองหมดเลย
บ่ยัง
เฮ็ดปลาตัวใดหยองๆแล้วโอ้ย หายใส่ตะบักหยองหยองเฮ็ดหยังปลาคู่พุ่นวะ
อืม เออ
ที่ได้ได้เจ้าของ
อันนี้คือบ่สอนมันทะลุนี่ บ่ให้มันยาวมาอีก โอ้ย
อ๋อเขา มาตรฐานบ่าวเฮงเขาจังซั่น
มาตรฐานมาตรฐาน
มาทาโร่
มาตรฐานโลก
มาตรฐานบ่าวเฮงนะ
ไหนเอาเอาท่อพี
นี่นั่นเลย
วี ซี มาสิจับให้
เอ่อ
ใส่น่ะ อันนี้เป็น
ระยะระยะเพิ่นเพิ่นวัดนี่ก็จะเมตรห้าสิบบ่
อันนี้เป็นเป็นเป็นไอโต้
เป็นเกณฑ์เกณฑ์
เป็นเกณฑ์วัดระยะเพิ่นครับ
นี่แหละว่าเขากดเลย
ก็เลย
เออ
อ่า
มาตรฐานอีหลี
ไอ้เดี๋ยว
มันสิยึดกระถาง
ท่านในวัด
ฮะ นี่
เอาเอาส้นส้นไว้ส้นใหม่ใส่นานละ
เอาส้นใหม่ก่อน
ผมจะได้ แจกถือเอาโอเคครับผม
ไอ้ส้นใหม่นี่ อืด
อ่าผมก็สิเอาออกเลยครับ
ใส่เยอะ ออกเลยแม่นบ่
ครับ ผมก็แค่แล้ว เก็บเลยเก็บเลย
โอ้
แข่งแล้วครับ
แม่นมื้อนี้สิแล้วอยู่วะนี่
เดี๋ยวไว้
คิดว่าแล้วอยู่เพราะว่า
เดี๋ยว มาซอยกันเจ้ามาซอยนำ
มาซอยกัน
อืม
แต่ก็แล้วดอกว่าแห้งสิได้มีแห้งนะ
บ่
เฮ็ดไปมื้อนี้ก็นั่งคิดแล้วคิดอีกจักสิแล้วบ่แล้วอีหยัง
บ่
เนาะ
เพิ่นคนใจเพิ่นคนใจร้อนเด้เพิ่นย้านบ่แล้ว
สิให้แน่ เพิ่นย้านย้านเพิ่นให้นะย้านให้เลย
บ่ โอ้
เฮ็ดซอยเพิ่นซะ
เฮ็ดไปนำก็
เฮ็ดไปนำสิให้ไปนำโอ้ย
สิฮ้องไห้ไปนำ
ตายตาย
ว่า
เดี๋ยวกัน
โอ้
ไอ้ นี่นี่คือกำไรเพิ่นขายปลานิลได้เด้อเพิ่นซื้อ
นี่นะเออ
ทำอะไรเลยครับครับ
คักเลย
กะการลงทุนลงอีกหมื่นโต
ครับ
บ่อืม
คักบ่คัก
ไอไอไอวังหนึ่งเท่าไหร่สองพันสอง
เมื่อกี้ลงแค่
สองพัน
สองพัน สองพันเท่าไหร่
สองพันสอง
สองพันสองร้อยโต
อืม
เพิ่มปริมาณมาอีก
เพิ่มเพิ่มปริมาณอีกเลย
นี่มันจะ
แปดเท่า
เออ
ตัวนี้มันเป็นยังไงคอยหนึ่งหมื่นโต้
หมื่นเลย
โอ้ยอันนี้มัน ตั้งดีดีรูดไหม
ลงเป็นหมื่นเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกันพอ
บ่เลี้ยงปลาดุกบ่
ปลาดุกผมเลี้ยงแล้วนะ
น้องน้อง น้องเอา
<laughs> ให้ปลายองเลี้ยงปลาดุก
พี่รุ่นขาแล้วไหม
อีหลีน่ะ
เดี๋ยวสามโมงเดี๋ยว
แม่น
เออ
ไปไปกันคือบ่เขา
ปลาดุกปลายองนี่น่ะ
ใหญ่อุบาทอุบายบ่หารกินแล้วบ่
หยอง
อะไร
มันคือบ่เขาตัวนี้วะ
บ่เขาเดี๋ยวถอดออกก่อนซั่น
ดึงมันนี่ไหมเนี่ย
อ้าว
นี่ไม่สิวะ
เดี๋ยวถอดก่อนทีละใจเย็นลมๆใจลมๆแม่นให้เราใกล้ๆผม
มันบ่เข้ามุมบ่
ยกของไปบ้านพี่
ยัง
มันบ่ได้ฉากติน่ะ
ยังบ่ได้สาก
น้องมันเนาะ
มันต้อง มันต้องรัดมุมพุ่นแล้วมารัดมุมพี่ไหม
อย่าเผากดอย่าเผากดมาข่มขืนเลยนี่บ่าวเฮงโอ้ย
เดี๋ยวดึงหู
มาข่มขืน
แล้วนั่งถึง
อ่ะครับพี่น้องนี่เป็นกระชังปลาอันใหม่เพิ่น กระชังปลารูปแบบใหม่ เออ
สไตล์บ่าวเฮง
คักเลยบักใหญ่เลยนี่ ลงเครื่องสระพุ่นติเนาะนี่บ่เฮง
ก็สิบบ้านหมดแล้ว
อืม อ่ะครับพี่น้องฝากติดตามครับตามไปครับ
ไอ้พี่โมลองลองจับ
ติดตามเดี๋ยวผมสิซอยเพิ่น
ไอ้สลับมือลองเบิ่ง
หยิบอันนี้ก่อน
เพราะว่ามันมันสิยาวกว่าที่
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จบส่ำนี้ไว้ติดตามคลิปหน้าครับ
ที่เฮ็ดอะไรจากมุมบ่จากจากมุมนี้ครับขอบคุณของมุม
ครับสวัสดีครับ